วิดีโอนี้ครับมาคุยเป็นพิเศษ สำหรับพวกเราที่หยิบกระดาษปากกามาทำการบ้านจริงๆจากวิดีโอหมายเลขต่างๆแบบทำมาจริงๆนะ ถ้าไม่ทำจริงๆเนี่ยจะไม่รู้นะครับหลังจากที่ ทำจนสรุปกลั่นกรองมาแล้วเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของ ใจที่เปิดรับ รางวัลให้กับชีวิตตัวเราเองผลประโยชน์ความพึงพอใจ มันเป็นอย่างนี้ครับ นึกภาพ อยากให้แบบ ฟังไปดูย้อนไปดูจริงๆก็คือภาพโฆษณา จนเครียดกินเหล้า จากนั้นเขากลับตัวกลับใจเลิกเหล้า ไปทำงานคือเป็นภาพที่ทำงานจริงๆแล้วก็ ไปขายของ ได้เงินมา มาเรียนหนังสือ ประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือสังคมจริงๆอะไรประมาณนั้นนะครับคือชัดเจน ชีวิตเราเองครับผมเองเนี่ย พูดตรงๆคือเป็นคนที่เอาดีไม่ได้ มาเกือบทั้งชีวิตคือเอาดีแบบที่ตนเองต้องการไม่ได้เนี่ยมาแบบทั้งชีวิต หลงตนเองว่า ตัวเราเนี่ยมีความสามารถจะทำได้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยยังทำไม่ได้ ประเด็นคืออะไรครับ ลองนึกดูเฮ้ย ทำไงเราถึงจะทำได้ แล้วทำไมเราถึงจะทำไม่ได้อย่างถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข420มันคือการที่เราถึงบางอ้อว่าการที่เราพาร่างกายและจิตใจของเราเนี่ย ไปผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่างมันจะมีผล อย่างเช่นคนที่เขาแบบ เป็นหนี้มหาศาลจะฆ่าตัวตายไปแล้วอ่ะ แต่ เขารู้เรื่องการทำวงกบเขามาเปิดร้านไปเช่าร้านโดยที่ไม่มีเงินอ่ะ แล้วทำวงกบขาย แต่ทำวงกบประตูขายเนี่ย มันได้เงิน พอแค่ใช้หนี้กับกินอยู่ปกติ ก็เลยต้องคิดทำบ้านน็อกดาวน์ จนมีเงินระดับหลายร้อยล้าน ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับจากคนที่หลงผิดเป็นหนี้มหาศาลนะครับจำเป็นต้องไปทำวงกบก็คือพากายใจเนี่ยไปทำจริงๆเนี่ย เอามาใช้กับ เรื่องเล่า วิธีที่เป็นทีเด็ดจริงๆที่จะเปลี่ยน จากผมเนี่ยถ้า ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน เขาอาจจะไม่ทำวงกบประตูขายก็ได้ก็คือไม่ทำอ่ะ ก็มีเงินเดือนกินทำงานใช้ชีวิตไปตามปกติอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่เจอคำว่ารวยระดับหลายร้อยล้านก็ได้ สมมติว่าเป็นเรื่องสมมุติแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขอคนเจ้าของเรื่องมาเล่าถือว่าผมเล่าเรื่องสมมุติให้ฟังแล้วกัน แต่อยากให้มองเป็นบุญกุศลนะครับว่า ชีวิตเราเองเนี่ย เราจะดีได้ยังไงเป็นเรื่องของรางวัล ผลประโยชน์และความพึงพอใจของเรา สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้นะครับแล้วย้อนกลับไปดูเรื่องโฆษณา ไอ้จนเครียดกินเหล้าเนี่ย นะครับแล้วก็ลองย้อนกลับไปดูแล้วลองนึกทบทวนว่าคำตอบจริงๆของมันคืออะไร ถ้าคนที่ลองนึก ก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดได้แต่ถ้าไม่ลองไปนึกนะ ไม่มีทางเข้าใจหรอกถ้าไม่ทำการบ้านมาไม่อะไรมาเนี่ยไม่มีทางเข้าใจก็จะดูว่าวิดีโออะไรมันพูดไม่รู้เรื่อง อ่ะ ถือว่าหยุดวิดีโอไว้แล้วแต่ผมขอร้องก็คือบอกต่อวิดีโอให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมหวังพึ่งพา การที่คนทั่วไทยเนี่ยจะมาเกาะกลุ่มสิ่งที่ดีจริงๆได้นั่นแหละครับ คำตอบก็คือการที่เราเกาะกลุ่ม คำตอบที่ใช่ของชีวิต อะไรที่มันดีจริงๆเป็นมั่นเป็นเหมาะมันเจ๋งจริงมันช่วยให้เราดีได้จริง คนที่ไม่ยอม ทำมาโดยตลอด มันคือรูปแบบมันคือแบบฉบับ ที่มันเป็นมั่นเป็นเหมาะจริงๆมันเหมือนกับเรื่องจนเครียดกินเหล้าแหละ คือมันจะต้องเกิดขึ้นจริง มันคืออะไรครับไปออกกำลังกายจริง ออกกำลังกายจนเคยมีสุขภาพดีจริง นะครับมันคือการที่เรา มันเหมือนกับไม่สนน่ะไม่สนโลกอย่างทุกวันนี้คืออย่ามาชวนผมบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเพราะอะไรครับ มันคือเรื่องของผลประโยชน์และความพึงพอใจล้วนๆ คนที่แบบ ไม่สนใจการพัฒนาที่ยั่งยืนน่ะ เราคุยกับเขาทั้งวันไม่รู้เรื่องหรอก คนที่ไม่สนใจว่าจะต้องสร้างคุณค่าให้กับส่วนรวมเนี่ยคิดแต่จะกอบโกย ดูตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่รู้เรื่อง พูดยังไงเขาก็ไม่รู้เรื่องถึงได้บอกว่าบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพราะผมจะรวมทีม มันคืออะไรครับการที่เราพากายใจไปผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วเรากลายเป็นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกิจกรรมเรากำหนดได้ แต่ปัญหาคือบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้พาไปบางทีเราต้องไปทำแบบที่เราเคยทำอ่ะแต่การที่เรา ตัดมาโฟกัส กับกิจกรรมที่มันมีคุณค่าจริงๆอย่างเช่นการที่เรารู้ว่าเวลามีค่าชีวิตนี้มีค่า คนที่เราเลือกคบมีค่าจริงๆโอ้โห เราจะทำอะไรล่ะเราจะออกกำลังกาย30นาที มันซ้อมได้นี่ครับเราจะนั่งสมาธิ5นาที เราจะตั้งใจทำงานให้สำเร็จ เราจะมารวมกลุ่มกัน ผ่านไอ้เครื่องมือ ที่ให้ไปลอง11 2 1จริงๆแล้วมาเข้าจุด มากำหนดรูปแบบจริงๆ คำเฉลยของมันคืออะไรครับจริง <laughs> ถูกต้องไหมครับจริง ก็เขาไปขุดดินจริง ปลูกผักจริงเอาผักไปขายจริง ช่วยเหลือสังคมจริง เก็บออมเงินจริงไอ้โฆษณา นะครับมันต้องจริงอย่างนั้นนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ไปจริงเนี่ย ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วปัญหาคืออะไรครับ นั่งงงนั่งเครียดชวนอะไรสารพัดเขาไม่ทำเขาจะรีรอเขาจะมีจุดที่ทำของเขาไม่ผิดนะครับ เขาจะมีจุดที่ทำของเขาทุกคนมีจุดของตนเองนะครับจุดจริงของเรานั่นแหละ ที่จะส่งผลอะไรก็ตามนั้นนะครับตามสภาพชีวิตจริงๆของเรานะครับแต่มันคืออะไรตัดจริงโฟกัสจริงบางทีเราต้องไม่สน ไม่ว่าอะไรนะครับใครว่าบ้าว่าทิ้งต้องแต่ คนที่มาคุยกันจริงมาออกแบบว่า เราจะทำงานอะไรล่ะงานอะไรอ่ะ ต้องทำให้มันถึงไงเราจะติดเครื่องกลไกที่จะดึงดูดทรัพยากรดึงดูดเงินเข้ามาให้เราได้จับจ่ายใช้สอยจริงเนี่ย โอ้มันไม่ง่ายหรอกแต่คนที่ทำจริงก็เหมือนกับเขาไปทำวงกบประตูอยู่กี่ปี จนเขารู้สึกว่า มันไม่พอใช้หนี้เขาต้องขยับขยาย จากอะไรล่ะอ๋อเป็นงานไม้เหมือนกัน ก็คือ เป็นงานก่อสร้างเหมือนกันด้วยเพราะว่าน็อกดาวน์บางทีอาจจะไม่ใช่ไม้อย่างเดียว ด้วยทักษะด้วยฝีมือที่ไปลงแรงลงมือทำจริงๆเนี่ย โอ้โห ถ้ามัวแต่พูดอย่างเดียวอ่ะ มันไม่เกิด นะครับผมเองก็เช่นเดียวกันผมไม่ได้บอกว่าผมจะต้องไปทำอะไรผมก็ยังไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันต้องชัดเจนว่าคุณจะไปทำอะไร อย่างเช่นถ้าเป็นผมตอนนี้นะ คือผมก็อัดวิดีโอนี่แหละแต่ผมก็เริ่มฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย มันต้องมีความหวังเนี่ยหวังสักคนที่จะมาคุยกันมาตั้งสถานีร่วมกัน ให้มันชัดเจนไปเลยทั้ง4สถานีนั่นแหละนะครับ ทั้ง5กลุ่มพลังไปด้วยกันเลย นะครับแล้วระบุว่าเราจะเติบโตไปยังไงแน่นอนมันคือการพึ่งพาตนเองได้ดี ลงตัวกับตนเองพึ่งพาตนเองได้ดีเคลียร์คลิกขังกับตนเอง ลงตัว ร่วมกัน พึ่งพาซึ่งกันและกันได้ดีเคลียร์คลิกขังร่วมกันได้ดีนะครับ พึ่งพาคืออะไรโอ้โห ทุกวันนี้เราต้องไปเจาะลึก เพื่อฟื้นฟู องค์ความรู้ที่ ดียิ่งขึ้นในเรื่องการเกษตร อ่ะท่านเชื่อไหมแน่นอนเรามีการพัฒนาจักระเครื่องมือกลไกในกลุ่มของพวกเราแน่นอนแปลว่าอะไรครับ ทุกวันนี้เนี่ยมันคือความสบายใจ ใครจะว่าใครจะอะไรอ่ะ ไม่ได้กังวลแล้วนะครับเพราะว่า ใครล่ะที่จะมาร่วมก้าวไปด้วยกันจริงๆคำว่าจริงสำคัญมากๆใครก็นึกได้อ่ะ เฮ้ยเราเริ่มต้นตั้งใจเรียนต่อไปเราก็จะมีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น ทำอะไรจริงๆนึกออกครับแต่สภาพจริงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้น ใครก็นึกทันอ่ะโอ้โหชีวิตมัน ตกต่ำมากเป็นหนี้มหาศาลจะจบชีวิตตนเองอยู่แล้ว มาทำงานลำบากเงินทุนไม่มีเลยนะครับตอนนั้นน่ะต้องไปคุยกับร้าน เพื่อขอ ขอยังไม่จ่าย100,000เป็นค่าเช่าหรือค่าซื้ออะไรผมไม่ทราบหรอกนะครับ คือเริ่มต้นจากศูนย์เป็นหนี้เป็นหนี้แล้วเป็นหนี้อีก นะครับแต่มันคือเหตุการณ์จริงที่ต้องเผชิญจริงๆอ่ะ โอ้โห จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใจด้วยนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าหลงระเริงปุ๊บผมก็จะสบายไปเรื่อยแหละ แต่ถ้าฉุกคิดนิดนึงว่า ชีวิตเรานี่มีค่านะ เราอยู่ในสภาพสถานการณ์กรรมชั่วที่มันพัวพันเนี่ยมันไม่ดีนะ ทำยังไงล่ะ ก็มาอัดวิดีโอนะครับจริงๆเนี่ยสำคัญที่สุดแปลว่าอะไรครับคนที่หยุดวิดีโอนี้จริง คนที่ไปหาคำตอบเป็นมั่นเป็นเหมาะจริงๆ ให้กับตนเองได้ บางทีมันคือความผ่อนคลายสบายด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ว่ามันจะต้องเครียดอย่างเดียวไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวความเครียดเพราะว่าเป็นแบบฉบับของแต่ละคนมันเหมือนกับคนที่เขาเขียนนิยายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ เอ้าเขาไปทางนั้นก็ได้ ถูกไหมครับไปทางไหนก็ได้นะครับที่มันเป็นทางขอแค่มันจริง เอ้ยเราทำไม่ได้จริงๆนะเราคิดไว้แล้วว่าแบบนี้แหละ มันจะได้ความ แต่จริงๆแล้วมีเสียงรถขออภัยด้วยนะครับ เราไม่ได้ความอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนใหม่หาช่องใหม่เอาให้มันได้จริงๆวันนี้แหละลองชิมดู เฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆผมจะบอกว่าแค่ลองแค่แทรกเข้ามาลองอ๋อ ลองกับสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเราว่างอยู่แล้วนั่งสมาธิดูสักตั้ง เขียนผังงานทีมงานดูสักตั้งหนึ่ง บอกต่อวิดีโอให้ดามหน่อยศูนย์พัฒนาศิลปะและวิธีการทั้งปวงเนี่ย สิ่งที่มันทำโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทบางทีนะครับจากนั้นเนี่ย อะไรที่เป็นมั่นเป็นเหมาะจะทำให้เข้าข้อจะลุยจะจัดเต็มนะครับผมเองก็ได้แต่คิดตอนนั้นน่ะแต่คิดไม่ออกแต่ตอนนี้ด้วยความเจ็บ นะครับเริ่มรู้ว่าตัวเองเงินน้อยลงความเจ็บมันเกิดไง ของจริงอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตเราสมัยก่อนก็ชิวๆสบายๆนะครับ ก็ยังมีเงินใช้อยู่ก็อยู่ไปเรื่อยแหละนะครับ แต่ตอนนี้ สำเนียกละ พอสำเนียกเสร็จปุ๊บเนี่ยพอคำว่าตระหนัก สำเนียกสำนึกได้ได้คิดเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับพลังเหล่านี้เนี่ย เราไม่ต้องรอนะครับ สร้างเลยเราจะอยู่ภายใต้ คนคดโกงอะไร อันนี้ลองไปนึกดูนะครับเราจะอยู่แบบนี้ อะไรประมาณนี้คิดดูแล้วก็ไปสร้างสถานการณ์จริงๆที่เราไปทำจริงอ่ะ ไม่ใช่ไปสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองจนจริงอ่ะอันนั้นไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวก็คือ ที่เราไปทำจริงไปเผชิญจริงเพราะว่าคนที่ ล้มเหลวในชีวิตแล้วฟื้นตัวไม่ได้ก็มีเยอะนะครับไม่ได้บอกว่าคนเราต้องจนก่อนถึงจะฟื้นฟูอันนี้ไม่ใช่คำพูดผม แต่ผมบอกเลยว่า เราไม่ต้องรอสถานการณ์ เราสร้างกิจกรรมดีๆแล้วกันเดี๋ยวจะเข้าใจผิด สร้างกิจกรรมดีๆแล้วไปทำจริงทำให้ถึงจริงถึงคืออะไรอ๋อมันไม่ได้ อ๋อเรียนรู้ต้องปรับใหม่อ๋อนี่แหละได้แล้ว ทำนานจนมันถึง ออกกำลังกายจนหุ่นดีจริงๆคนละเรื่องกันเลยนะครับอ่านหนังสือจนเข้าข้อจริงๆคนที่แบบมีชั้นเชิงไปเรื่อยแต่เขาเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นตลอดบางทีได้มาเพราะคดโกง ได้มาเพราะสถานะที่ได้เปรียบ อยู่ไปเรื่อยนะครับมันก็จะเคยชิน กับสภาพแบบนั้น ในวันที่บุญหมด โอกาสหมดวาระหมด ความรู้ความสามารถของดีไม่อยู่กับตน นั่นแหละครับจะปรากฏแปลว่าอะไรครับ อยู่ที่ท่านเลือกแต่ เอาจริงนะในอนาคตอาจจะมีคนมาบอกว่าเอ้ยเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นทำไมไม่ช่วยเหลือ ทุกท่านครับผมบอกไว้ในวิดีโอหมดแล้วอย่างมีคนมาบอกว่าอะไรนะต่อไปน้ำจะท่วมอะไรพวกนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เขา มีพวกทำนายภัยพิบัติและเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยมีเยอะ แต่ผมไม่ทำนายเหตุการณ์อย่างนั้นแต่ผมบอกว่าวิธีคืออะไรพัฒนาตน ให้ลงตัวให้ติดเครื่องได้ให้เคลียร์ให้คลิกให้จริง โอเคไหมครับให้เคลียร์ให้คลิกให้ขลังให้จริงนะครับไปทำจริงๆกิจกรรมอะไรแหละที่ทำให้เรากลายเป็นแบบนั้น พัฒนาตนพัฒนาทีม ให้เคลียร์ให้คลิกให้ขลังให้ลงตัวยิ่งขึ้นติดเครื่องให้ได้ให้จริง จนกลายเป็นกลไกร่วมกันที่ดีจากกระเครื่องมือกลไกอะแนวคิดสถานีต่างๆที่ดี เต็มที่จากนั้นสิ่งต่าง จะดีขึ้นมาเอง สังคมเนี่ยอยากให้ดีทำไงครับบอกต่อวิดีโอนี้ไปวิธีการมีบอกหมดพัฒนาตนพัฒนาทีมพัฒนาสังคมในภาพรวมแบบที่ดีด้วยแบบไม่ต้องไปจับคนโกงมาเข้าคุกอะไรด้วยนะครับปล่อยไปฝั่งนั้นปล่อยไปเพราะอะไรครับ ผลประโยชน์ใครก็อยากได้ แต่ผลประโยชน์แบบนั้นน่ะมันเป็นการทำร้ายตนเองและผู้อื่น มันไม่ยั่งยืน ตอบได้เองทุกคนตอบเองแล้วเขาเลิกเอง ไม่เลิก ผมก็จะเลือกรวมทีมเลือกตั้งทีมงาน เลือกทำงาน กับคนที่เราเลือกได้แต่บางสถานการณ์เราเลือกไม่ได้อย่างทุกวันนี้บางทีมันเลือกไม่ได้หรอกนะครับเขาเรียกว่าจำเป็นต้องเสี่ยง แต่ก็ขอร้องว่า เฮ้ย เรา คิดว่าเราคงทำกรรมอะไรมาบ้างอะแหละมันถึงต้องมาเจอแบบนี้นะครับก็ตามนั้นนะครับไม่ได้ เป็นเคยเครียดเคยน้ำตาไหล มาแล้วนะครับ น้ำตาลูกผู้ชายไหลมาเรียบร้อยแล้วไหลออกมาเป็นน้ำตาร้องด้วยนะครับแต่ หลังจากนี้เจอแล้ว รับตามนั้น คนมีหลายรูปแบบเนาะแต่รูปแบบนี้เป็นรูปแบบเฉพาะ นะครับ ไปทำจริงไหมก็ต้องย้อนกลับไปดูโฆษณาจริง กิจกรรมจริงก็คือมันทำจริงๆอ่ะ โอเคไหมครับมันแค่นั้นเองแต่ถามว่าการที่เราจะ ตัดอารมณ์ความรู้สึกตัดเรื่องตัดราวนะครับ แล้วมาฟื้นพลังดี อารมณ์ความรู้สึกที่ดีกระหายอยากทำมันกระโจนเข้าไปทำมันกิจกรรมชัดเจนมีการยกระดับพัฒนาต่ออย่างชัดเจนนั้นเนี่ย เป็นการเลือกเองแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าถามว่าเป้าหมายผมคืออะไรร่วมเล่นครับ ร่วมเล่นมีทั้งจังหวะที่มัน เราจะทำงานอ่ะเราจะเรียนรู้เราจะซักซ้อมพัฒนาวิจัยพัฒนาร่วมกันจังหวะที่เราจะอยู่เล่นเสพร่วมกัน จังหวะที่เราจะแบบ ยกชั้นยกระดับ มันเหมือนกับเฮ้ยเราเห็นช่องทางในการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ก็เหมือนกับเทคโนโลยีอะนะครับที่บอกว่าเอาโทรเลข ทุกคนเรามีบริการส่งโทรเลขทุกวันนี้ ทุกวันนี้คงไม่มีใครเอาอะ เข้าใจไหมครับ นั่นแหละครับวิธีการที่ก้าวล้ำ เราต้องลุย การก้าวล้ำของร่างกายและจิตใจ ทัศนคติมุมมองใหม่โลกทัศน์ใหม่ โอ้โหลองดูครับ ถ้าเผื่อฟุก ใครบอกต่อวิดีโอนี้ให้ก็ยินดีนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตกใจนะว่าตัวอะไรผ่านนะครับ หมาทะเลเดินมานะครับก็ตามนี้แหละนะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ใครก็แล้วแต่ที่ฟังจนจบวิดีโอแล้วจะย้อนกลับไปทำการบ้านนะครับ ชีวิตเราเองครับ มันเหมือนกับเด็กคนนึงอ่ะมาจับจุดได้โอ้เราจะเรียนเรียนแล้วก็จบไปทำงานไปเรื่อยดูสิ คนที่เรียนแล้วจบแล้วไปทำงานสภาพชีวิตเป็นอย่างไร ไม่ได้บอกว่า <laughs> ให้คนเลิกเรียนแล้วจบคนที่เรียนจบแล้วไปทำงานแต่เรากำหนด กิจกรรม ที่เราไปทำจริงๆเราทำได้ตั้งแต่วันนี้ นั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยน จริงจริงที่เราพากายใจไปผ่านกิจกรรมจริง ด้วยความจริงใจด้วยการเอาจริงนะครับแล้ว เกิดผลกลายสภาพไปตามลำดับ ทำคนเดียวได้ระดับหนึ่งทำร่วมกันกับบางคนนะทำร่วมกันกับบางคนเพราะบางคนก็ นั่นแหละตามนั้นไม่วิจารณ์ใครแล้วนะครับ เราเลือกได้นะครับผมเองก็จะขอเลือกนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนได้หมดไม่ใช่ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับได้หมด4กลุ่มชัดเจนเราจะเป็นแบบนี้แหละไปกันได้เนาะ11 2 1ชัดเจน5กลุ่มพลังชัดเจน โอเคไหมครับแล้ว กิจกรรมทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นกิจกรรมเป็นแผนกิจกรรม เป็นกิจกรรมตรงหน้าเป็นกิจกรรมตอนนี้เป็นกิจกรรมของแต่ละคน ขอบคุณครับขอบคุณ